ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันจันทร์ที่สิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาสรุปเลขลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ครับสิบแปดอาจารย์ดังนะพี่น้องเด้อ ครับมื้อวันพุธศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่สิบสี่พฤศจิกายนหกแปดลาวพัฒนาออก หกศูนย์เก้าแปดเจ็ดเจ็ด ครับเลขล่างก็ออกเก้าแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาที่พ่อแต้มสรุปให้เนาะพี่น้อง เด่นห้ารองเจ็ดกับแปด ตัวเด่นบ่มาพี่น้อง มาตัวรองเจ็ดกับแปดมาทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาสรุปต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มเริ่มจากพ่อหวันนะพี่น้องเด้อ พ่อหวันบนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าเน้นที่แปดพี่น้อง แปดกับเก้าเน้นที่แปด แปด เก้านะครับ ครับพ่อแต้มก็จะไปเร็วจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อพอมันหลายอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อหวันเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สามแปดพี่น้อง ปู่สามแปดบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับเก้าพี่น้อง เจ็ดกับเก้า เจ็ด เก้านะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่สามแปดเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนอุดรพี่น้อง พ่อเซียนอุดรบนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ดเน้นที่หกพี่น้อง หกกับเจ็ด ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนอุดรเนาะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาแปดเก้าเด้อพี่น้องเด้อเลขออกเก้าแปดเข้าตัวกลับนะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนขาดปัดพี่น้อง เซียนขาดปัดบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับสี่ ศูนย์กับสี่ ศูนย์ สี่นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม เตรียมยับมาไกลๆหน่อยเด้อพี่น้องมันไกลบ่ เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อเซียนเพ่งพี่น้อง พ่อเซียนเพ่งบนล่างวิ่งลูดแปดกับเจ็ด นะครับ แปดกับเจ็ดเจ็ดกับแปด เจ็ด แปดนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพ่งเนาะครับเนาะ ชัดเจนบ่พี่น้อง ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่คำชนพี่น้อง ปู่คำชนบนล่างวิ่งลูดสี่กับห้านะครับ สี่กับห้า ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่คำชนเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งลูดสี่กับเจ็ดเน้นที่สี่ ครับสี่กับเจ็ดนะพี่น้องเนาะ สี่ เจ็ดนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนทุ่งฝนนะพี่น้องเด้อ เซียนทุ่งฝนบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับหกเน้นที่เจ็ดพี่น้อง เจ็ดกับหกเน้นที่เจ็ด หก เจ็ดนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนทุ่งฝนเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศูนย์เจ็ดพี่น้อง ปู่ศูนย์เจ็ดบนล่างวิ่งลูดสามกับสี่เน้นที่สี่พี่น้อง สามกับสี่เน้นที่สี่ สาม สี่นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชพี่น้อง ปู่โคราชบนล่างวิ่งโลดสี่กับห้าเน้นที่สี่ สี่กับห้า สี่ ห้านะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมได้พี่น้องเด้อ พ่อช่างคมงวดที่ผ่านมากับตุกกันพี่น้องพี่น้องเด้อกันเบิ้ลเจ็ดเจ็ดเข่าเนาะพี่น้องเนาะ บนล่างวิ่งโลดเก้ากับศูนย์เน้นที่ศูนย์แต่ว่าจับคู่เน้นทั้งเก้าได้พี่น้อง เก้ากับศูนย์ ศูนย์ เก้านะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อดอนระยองพี่น้อง พ่อดอนระยองบนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ด หกกับเจ็ด หก เจ็ดนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่ยายนงเด้อพี่น้องเด้อ แม่ยายนงสังเกตมึงชุดวินนะพี่น้องเด้อชุดวินเข่าอยู่ในงวดที่ผ่านมา ครับบนล่างวิ่งโลดเจ็ดกับหกเน้นที่เจ็ดพี่น้อง เจ็ดกับหก หก เจ็ดนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่ยายนงนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนผาสุกพี่น้อง เซียนผาสุกงวดที่ผ่านมาเก้าแปดตรงๆนะพี่น้องเด้อ บนล่างวิ่งโลดสามกับสี่นะครับ สามกับสี่ สาม สี่นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนผาสุกเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง เซียนชัยวานบนล่างวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่น้อยนะพี่น้อง แม่น้อยบนล่างวิ่งลูดสองกับสามพี่น้อง สองกับสาม สอง สามนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายบนล่างวิ่งลูด สองกับสามคือกันพี่น้อง สองกับสาม สอง สามนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผมสุดท้ายท้ายสุดเนาะพี่น้องเนาะคือของพ่อแต้ม นะครับ ของพ่อแต้มบนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับสองนะพี่น้องเด้อ หนึ่งกับสอง ครับ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาบัดนี้พ่อแต้มพาไปนับคะแนนนำกันพี่น้อง ขอให้มาขอให้เขาเด้อตัวมือนี่ตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ศูนย์สามคะแนนหนึ่งสองคะแนน สองสามคะแนน สามสี่คะแนน สี่ หกคะแนนห้าสองคะแนน หกสี่คะแนนเจ็ด เจ็ดคะแนน แปดสองคะแนน เก้าสามคะแนนพี่น้องฉะนั้นแล้วเด่นที่เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เด่นเจ็ด รอง รองสี่พี่น้อง แต่ว่าก็มีสาม สามกับสี่คะแนนนะพี่น้องเด้อหกกับสี่คะแนน พ่อแต้มเอาสองตัวนี่แหละพี่น้อง เด่นเจ็ดรองสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ <coughs> โอ้ยพ่อแต้มไอ้พ่อเศร้าพี่น้อง เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ <coughs> สายวิ่งสายหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปัง พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกับพ่อแต้มอีกหลังหวยลาวพัฒนาออกมือแรงนะพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม